พี่เป็ดทำอะไรคะวันนี้ฮะ
เด็ก5 ขวบ หยุดข้างนอกครับ
อ๋อ
มีโควิด
อ๋อให้เด็ก5 ขวบอยู่ข้างนอกบ้านได้ไหมคะ
ไม่ได้
โอ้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 จิบน้ำจิบน้ำหนูทำป้ายอะไรมาบอกคุณแม่สิคะ
ทำไป
หืม
ดู
อืมเป็ดน้ำและใครคะ
ปลาวาฬ
ยังไงคะลูก อ่ะเป็ดว่าไงนะคะ
ไอ้จุนจะไปไหนอ่ะ
จุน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 ไปออกไปข้างนอกได้ไหมคะพี่เป็ด ฮะเด็กๆออกไปข้างนอกได้ไหมลูก
ถ้าจุนออกไปพี่เป็ดจะออกไปด้วย
<laughs> ฮะไม่ได้ ฮะ
ตอนจุน งาน ตอนสองคนเด็กออกไปผู้ใหญ่ได้เอามาพูด
อืมเหรอลูก
และเด็กเป็นคนถ่าย
อ่าอ่าอ่า